เอาแล้วสายเปิดเอาแล้วเอาแล้ว
เลือดแล้วเลือด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว วันนี้ตอนเที่ยงนะครับ หาที่ลง หาที่ลงเบ็ดไม่ได้เลย ตอนนี้น้ำปลาหมึกอยู่ที่ นครนายกครับ กับไม้ บึงหลุมบัว เออหัวหยิบชกหัวใหญ่ๆใส่ สิบโล สองตัวเด้อ อ่ะครับนะนะตอนนี้ก็ผ่านมาห้าสิบนาที ไม่มีวี่แววจะแตะเลยครับเป็ดมาเรามาดู ที่น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กดักกุ้งไว้ก่อนครับ แล้วจะไปไหนต่อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ <laughs> สายเลาะครับผม สองวันเสาร์อาทิตย์เลาะอย่างเดียว เอ้าไม่ใช่ตรงนี้นะปลาหมึก นี่ตรงนี้จะมีร่มด้วย นี่ ท่านผู้ชมรอรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวน้าปลาหมึกจะลงไปเอามาให้ดูเองครับ โอ้ตกนะ มีบนอมีบนอมีบนอ
เป็นจั่งใด มิด
เขย่าน้ำออก
อุ้ย มีอยู่
มีอยู่แต่ไม่เยอะเหมือนวันนั้น ถ้ามันน้อยเราก็จะปล่อยนะครับ เดี๋ยว รอดูหลังนู้นก่อน หลังนี้ก็ได้พอได้ทอดหนึ่งนี่ทอดหนึ่ง
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
ไป โอ้ก็พอได้อยู่ครับท่านผู้ชมนู่น
อืม
เต้นสวดๆเลยแตกสวดๆเลยครับผม พอได้พอได้ขออภัยครับน้าปลาหมึกหลงหมอง <laughs> นี่เอามัดไว้นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่แหละ
ไม่ใช่
ตรงนี้แหละ
โอ้นี่ <laughs>
<laughs>
นะ รอตรงนั้นแหละนะปลาเล็ก ได้ทอดอยู่ สองอันก็ได้ทอดอยู่ครับผมอันนี้ลงลึกนะแต่ว่า ฝั่งนี้น่าจะปลาเล็กปลามีน้อยกว่าฝั่งนู้น ซิวน่าจะน้อยกว่าฝั่งนู้นแต่ว่าก็พอได้อยู่ครับได้กินอยู่ โอเคครับ หมันบ่หมันก็นับแต้มบ่ถ้วนแล้วครับผมนี่ <laughs> ปลาไม่กินเบ็ดเลยนะครับแต่ก็ได้นี่แหละครับผม พอได้ครับเขาครับพี่น้อง บางคนอาจจะคิดว่าเรามาตกปลา เราก็มาตกปลาจริงๆครับแต่มันคือนี่คือ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวมาครับ ชาร์จแบต ให้กับชีวิตชาร์จแบตให้กับร่างกาย ชาร์จแบตให้กับหัวใจหัวใจเราจะได้ชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุขและความสนุกหลังจากที่เราเหนื่อยกับงานมาห้าวัน วันนี้เสาร์อาทิตย์เรามาชาร์จแบตให้กับร่างกายกับธรรมชาติอันสวยงาม น้ำตก สลักได น้าปลาเล็กมีอาการคิดถึงเขา เราเลยต้องพามาน้ำตก เธอจะกินกี่ถ้วย
สองถ้วย
โอ้โหเบิ้ลเลยเหรอ นี่คือน้ำตก กะอ่าง <laughs> ไม่ใช่น้ำตกหมู <laughs> ชอบจัง สวยสวย
สวยไหม
สวย โอ้โหนั่นสาธุ โอ้ตรงนี้สวยมากครับท่านผู้ชม นี่ โอ้นั่นคือหลวงพ่อ โอ้โห สวนใครวะ
ไม่รู้
เอ้าก็นั่นสวนใครวะ <laughs>
ทางขึ้นน้ำตก
อีกสองร้อย้เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
โอ โอ้สวยงาม มาถึงแล้ว เรามาถึงกันแล้วครับ น้ำตกศรีกะอาง อำเภอ บ้านนา จังหวัดนครนายก จากหมายตกปลาเรา มาถึงนี่ห้าสิบกว่ากิโล และนี่ก็คือแผนที่ นะครับตรงนั้นเป็นผานางดำ อาหารน้ำ เขากระทิงเขา น้ำตกสลักไดก็อยู่แถวนี้ อ๋อ สี่จุดห้า กิโล โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพามาชม น้ำตกสวยๆแล้วมาเล่นน้ำกันครับผม ยามเย็น
ไม่ได้มีไหมอ่ะ
ครับผมสำหรับน้ำตกที่อยู่ด้านบนที่สวยๆนะครับ ชื่อว่าน้ำตกสลักได ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ครับผม เดี๋ยวลองสอบถามแล้วเขาน่าจะมาจากน้ำตกนั่นนะ เดี๋ยวลองสอบถามเขาดูครับ
ขอชะลอน้ำ
อ้าว
สองกิโล
สองกิโล
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักนับเล็ก จากตรงนี้นะครับ จากตรงโซนอาหารขึ้นไปจะเป็นน้ำตกสลักได อ๋อแล้วน้ำตกสีกระอางอยู่ตรงไหน ข้างล่างนั่นเหรอ อ๋อ ไป เมื่อกี้สอบถามนักท่องเที่ยวด้วยกัน วันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวนะ
ใช่
เขาบอกว่าเดินไปอีกประมาณสองกิโล ไป ลองดู
สองกิโล
นี่ก็น่าจะมาจากน้ำตก มาจากน้ำตกใช่ไหมครับ ไกลไหมครับ
ใช่
ถ้าพี่เอารถมาไหมพี่เอาเอารถอะไรมาคะ
รถยนต์ครับ
เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าขึ้นได้ลูกหนึ่งมั้งลูกหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเออลูกขึ้นได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็ มันว่ามันเขาบอกว่าสองกิโลใช่ป่ะว่ามันเป็น
<laughs> ไป ลองดู <laughs> ขอบคุณครับ อัปเล็ก เวลาขึ้นเขาต้องใช้เกียร์ต่ำนะ นู่น น้ำตกสลักได แล้วก็สวนเพื่อน โอ้โห ชันดิกเลยครับผม นู่น โอ้ด้านบนมี มีรถเข้าไปด้วยเลย ห้ามจอดรถขวางทาง โอ้โอ้โอ้ ถึงทางแยกเราก็ตรงไปนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เขาบอกว่าครึ่งทางแล้วครับ
เอาเสร็จเสร็จ
โอ้ย เพิ่งได้เศษหนึ่งส่วนสิบ ดูความชันของเขาสิครับ น้าเมื่อคนเมื่อสักครู่นี้บอกว่า จะชันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไป ตามไปสำหรับคนที่ชอบปีนเขานะครับ แนะนำเลย ที่นี่ ได้เหงื่อแน่นอน นี่มาดูจุดนี้สิครับ สูงไม่สูงดูนู่น สุดยอดไหมครับนู่น โอ้ มาอีกนิด ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จะมีจุดที่เขาพักนิดหนึ่ง เป็นลานกว้างเลยครับ แล้วเขาจะมองเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง อยู่ตรงโน้น แล้วป้าเล็ก มีบ้านคนด้วยอ๋อ ลานกลางเต็นท์ เฮ้ย นี่ มาเร็วๆเร็วๆ ถ่ายรูปหน่อย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ยอดเขา
มีน้ำส้ม
โอ้โห อันนี้เขาเรียกเขาอะไรครับ
อันนี้ น้ำตกสลัดไดค่ะ
ใกล้ๆถึงยังครับ
อีกกิโลนะพี่
กิโลนึงไม่ไกลครับ
ไม่ใช่
ผมยังไหว หลังจากที่เราแวะตรงร้านน้ำนะครับเมื่อสักครู่ แม่ค้าก็เลยบอกว่า ต่อไปจะเป็นทางเรียบแล้วก็ทางชันลงไป ขาลงเราคงจะไหวนะ เขาบอกว่าเหลือประมาณหนึ่งกิโล ไป สู้ต่อ ลุย
ลุย
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะหาว่านักปลาหมึกไม่ได้เข้าป่าจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ในป่าครับ ดูต้นไม้ สูงใหญ่มาก ฝั่งนู้นก็เป็นเขานะครับ ไป เราต้องไปเงียบๆแล้ว ต้นไม้ ต้นไม้ นี่ร้านค้าอีกร้านหนึ่งแต่เขาเก็บไปแล้ว มาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ ยังไม่ถึงน้ำตกสลักได
นี่ตรงนี้เขากระทิง
หรอ
ไป โอ้เราลงไปไม่ถึงผานางดำหรอกวันนี้ ไป เราไปถึงแค่นี้เราก็ถือว่าบุญเราแล้ว
แต่ที่เราไม่ทันเพื่อน
เออใช่เดี๋ยวเราไม่มีเพื่อนนะนี่ ไป เราจะมืดซะก่อนครับท่านผู้ชม
ทำไมเรื่องทางนั้นสวยจัง
ทุกๆ ไม่รู้กี่เม็ดนะครับ จะมีริบบิ้นสีขาวแดง ที่ผูกไว้กับกิ่งไม้อย่างนี้นะครับ เขาเป็นสัญลักษณ์อะไรครับ ช่วยรู้ช่วยบอกที ภูเขาสูงใหญ่ไพศาลเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่อยู่บนยอดเขานะครับ ไป เราจะไปพิชิตน้ำตกกัน ลุย นี่ ทางไปน้ำตกครับ เสียง เสียงธรรมชาติ เลี้ยวขวาไปน้ำตก ตอนนี้น่าจะเป็นทางลงจริงๆแล้วครับ นี่ นี่ เข้าป่าตอนหัวค่ำนะครับท่านผู้ชม โอ้ยังมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับท่านผู้ชม นี่ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ นู่น
มากเลย
ชันมาเลยครับผม
พี่มันต้องขอโทรศัพท์หน่อย
ป่าก็เริ่มมืดแล้วครับ แต่เราไม่ต้องกลัวครับ เรามากับพระครับ นี่สาธุหลบทางพระภัยยังไม่จบครับด้านล่างได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นู่น ชันลงไปเรื่อยๆครับ ที่เขาบอกว่า สองกิโลครึ่งผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ โอ้โห แต่ก็หายเหนื่อย เริ่มหายเหนื่อยแล้วครับได้ยินเสียงน้ำตก แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ นี่ตรงนี้ดูสิครับ นู่นมืด มืดเป็นซุ้มเข้าไปเลย โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ระวังล้มนะครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอด ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับอุ้ย ข้างล่าง นี่ครับชันลงไปอย่างนี้นะครับ คิดถึง แนะนำให้ทุกท่านใส่ผ้าใบมานะครับ ถึงตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็เสียงเสียงนกป่านะครับร้อง นี่ก็ชันลงไปแบบชันสุดๆแล้วนะครับ นู่นดูฟังเสียงข้างล่าง มีคนขึ้นมา แต่แนะนำให้ระวังนะครับ แล้วก็จะใส่แว่นตาดำเหมือนน้าปลาหมึกนะครับ <laughs> แนะนำว่าจะใส่แว่นตาดำเหมือนน้าปลาหมึก ผมขอหยุดถ่ายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงข้างล่างนู้นนะครับผมจะถ่ายให้ชมอีกนะครับ ขอหยุดถ่ายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไกลเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าชันมากนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับ นี่พิชิตน้ำตกสลักได กับน้าปลาหมึก น้าปลาเล็ก ตกปลาพาเที่ยว <laughs> จะปากอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง โอ้ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนี่ นี่ จะสวยขนาดไหน ตามมาชมครับนี่ ได้ยินแต่เสียง นี่ นี่ โอ้โหครับ ท่านผู้ชม นี่ นี่ โอ้โห อื้อ หือน้ำตกสลักได นี่ยังไม่ใช่เหรอ นี่ยังไม่ใช่ที่สุดเหรอ โอ้โห ได้ยินแต่เสียงน้ำไหล โอ้ตรงนี้เรา น่าจะแวะล้างหน้าสักหน่อยได้ไหมโอ้เย็นมาก โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นมากครับผม นู่น นู่น อันนี้ ยังมีข้างบนอีกนะครับ ไปตรงนู้นครับผมนู่นทางขึ้นไป นู่น นู่นรับปลาเล็กรับปลาเล็ก พอแล้วไปขึ้นไปต่อ นี่ครับทางไปต่อกัน ต้องไปพิชิตให้ได้ ตรงนี้หายเหนื่อยไปที่ปิดหนึ่ง ขาอ่อนเลยครับ ตรงนี้จะขึ้นนะครับผม จะไปทางขึ้นไปน้ำตกอีก อีกขั้น โอ้โห มาแล้วครับ มาถึงแล้วโอ้ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง โอ้ โอ้ คุ้มค่ากับการมาจริงๆนู่น ผมจะเอาตัวไปแช่ให้ ฉ่ำให้หนำใจเลยครับ นี่ นะท่านผู้ชม ทุกคน สวยจริงๆโอ้ โอ้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าถ่ายติดใคร แต่น้ำตกสวยจริงๆครับ นี่ ท่านผู้ชม โอ้โหสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนู้น แล้วปลาเล็ก สวยมาก นี่หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยแต่นึกถึงตอนกลับสิครับ <laughs> จะเป็นยังไง โอ้โห สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ น้ำตกสลักได ที่นี่นครนายก คุ้มค่ามาก สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีท่านผู้ชม กับเวลาสองชั่วโมงสองชั่วโมงไหม
สองชั่วโมง
เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง เพราะเราขึ้นมา เราขึ้นมาตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ด หนึ่งชั่วโมงเต็มครับผม คุ้มค่าครับผม คุ้มค่าคุ้มเวลา นู่น สวยงามจริงๆโอ้โห น้ำเย็นมากครับผม ค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับการเดินขึ้นมา มันจะเหนื่อยขนาดไหนก็ยังคุ้มครับ โอ้ นี่แหละครับการท่องเที่ยวการตกปลา ตกปลาก็เหมือนการท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็เหมือนการตกปลาเป็นยังไงล่ะครับ แต่ว่านั้นรู้สึกว่าจะลื่นโอ้ลื่น <laughs> แต่ก็สวยครับ คุ้มค่าจริงๆเล็กตกปลาพาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาเที่ยวแล้วนะครับ เป็นไง ครับเล็กสนุกไหม สนุก มากเลย หายเหนื่อยติดทิ้งเลย โอ้สวยมาก สวยจริงๆ น้ำแรงไหม น้ำเย็นไหม เย็นเจี๊ยบเลยไหม สวยไหม โอ้ อืม อยากจะบอกว่าสวยมากนู่น นู่นมีคนสนุกใหญ่เลย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับท่านผู้ชม ก็ น้ำตก สลักไดสวยมากสวยจริงๆ คุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมาเขาบอกว่าสองกิโลกว่าผมว่าไม่ใช่น่าจะสามกิโลเลย น่าจะเกินเนาะนาบเล็ก ก็ใส่ชุดตกปลามาเที่ยวน้ำตกเป็นไงนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว คุ้มค่าไหมคุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มเวลา คุ้มค่าเน็ตคุ้มค่าเหนื่อย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวขออภัยกับด้านเสียงเป็นเสียงน้ำตกครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับธรรมชาติสวยงามจริงๆ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย